แม่แรงยกรถนะครับนะเป็นแบบก๊อกแก๊กนะตัวนี้มันจะเป็นแบบก๊อกแก๊กนะครับนะ มันง่ายนะเห็นไหม ถ้าเป็นแบบเก่ามันจะเป็นเหมือนกับเป็นตะขอแล้วเราต้องหมุนมือเนาะไอ้ตัวนี้มันจะเป็นแบบก๊อกแก๊ก มันทำให้เราแบบเวลาใช้งานแล้วแบบ ยกรถแล้วมันง่ายนะอันนี้ก็ซื้อแบบติดรถไว้นะครับนะตัวไม่ใหญ่มากนะครับมาลองดู ง่ายดีนะครับ นะ แค่นี้เองนะ รถรถเล็กก็ใช้งานได้ดีนะครับนะ ล้อลอยแล้ว เวลาเราลง เวลาเอาลงก็จะนี่มันจะมีตัวปรับ นะแล้วก็กลับย้อนศรมันแค่นั้นเอง เห็นไหม อันนี้ลงนะ เป็นก๊อกแก๊ก แถมด้ามก๊อกแก๊กมาให้ เวลาเก็บก็ง่ายเนาะเสียบเข้าไปอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เอาไปไว้หลังรถตรงไหนก็ได้นะเหมาะสำหรับรถเล็กนะครับนะที่น้ำหนักไม่ได้เยอะมากนะพวกรถเก๋ง รถแบบจี๊ปเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะใช้งานได้ดีครับ